สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ HoonVision Talk นะคะ HoonVision เป็นสำนักข่าวที่นำเสนอข่าวสารด้านการลงทุนค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook หรือว่า YouTube ค่ะ ส่วนวันนี้ HoonVision Talk ของเรานะคะ มีอีกหนึ่งข่าวสำคัญของตลาดทุนมาอัปเดตกันค่ะ นั่นคือบริษัทการบินไทยหรือ THAI นะคะ จะกลับเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หลังจากที่เขาเนี่ยเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการไปกว่า สี่ ปีนะคะ วันนี้เราจึงเชิญผู้บริหารมาพูดคุยถึงการกลับมาในครั้งนี้ใช่ไหมคะน้องเติ้ล
ใช่แล้วนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านคุณชายเอี่ยมศิริฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และนั่งอยู่กับเราแล้วตอนนี้ครับ สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเติ้ลสวัสดีครับคุณบี
สวัสดีค่ะ คุณชายคะขอให้เริ่มพูดถึงการฟื้นฟูกิจการในครั้งนี้หน่อยค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก อะไรที่เป็นปัจจัยในแกนหลักของความสำเร็จในครั้งนี้คะ
ครับจริงๆถ้ากลับไปดูแผนฟื้นฟูเนี่ยนะครับเขากำหนดไว้สี่ข้อ
ค่ะ
ที่ แผนจะประสบความสำเร็จหรือไม่จะมีสี่ข้อที่เราต้องทำให้ได้ก็คือข้อหนึ่งก็คือมีการจดทะเบียนเพิ่มทุน
ค่ะ
เพื่อจะรองรับการเพิ่มทุนในอนาคตนะครับซึ่งตอนนั้นเราทำเสร็จไปแล้วก่อนหน้านี้นะและ
อืม ค่ะ
อันที่สองคือต้องมีการดำเนินการตามแผนฟื้นฟูโดยไม่มีเหตุผิดนัดชำระหนี้ก็คือต้องมีการจ่ายหนี้ตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ในแผน
อืม ค่ะ
ส่วนที่สามที่เกี่ยวกับเรื่องความแข็งแกร่งทางด้านการเงินของบริษัทก็คือจะต้องมี อี บิทด้า
อืม
ลบหักหักจากค่าใช้จ่ายการเช่าเครื่องบิน ย้อนหลัง สิบสอง เดือน
อืม
นะครับนับตั้งแต่วันก่อนที่จะยื่น ขอศาลออกจากแผนฟื้นฟู มากกว่า สองหมื่น ล้านบาทนะครับ
อืม
ซึ่งวันที่เรายื่นเนี่ย อี บิทด้า ลบ lease payment เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น ล้านนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่
ค่ะ
ค่อนข้างจะมีนัยสำคัญนะครับว่าเราแผนกำหนดแค่ สองหมื่น เราทำได้ถึง สี่หมื่น นะครับ
อืม
ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับจะต้องเป็นบวกนะครับ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ทำได้ตามนั้นก็คือผล ผู้ถือหุ้นเป็นบวก
ค่ะ
นะฮะสิ้นไตรมาส ที่หนึ่งของปีนี้นะครับส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือประมาณ
อืม
ห้าหมื่น
ค่ะ
ห้าพัน ล้านนะครับ
อืม
มัน จริงๆก็ต้องบอกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นบวกเนี่ยไม่ไม่ได้มาจากการปรับโครงสร้างทุนอย่างเดียวมาจากผลการดำเนินงานของบริษัทด้วยตัวเองด้วยเพราะ
อืม
พอบริษัทมีกำไรปุ๊บส่วนของทุนก็จะเพิ่มขึ้นไปตาม สัดส่วนการทำกำไรของเรานะครับ
ค่ะก็คือนี่คือสี่เรื่องสำคัญ
อืม
ครับใช่
ใช่ไหมคะตามเงื่อนไขค่ะ
อืม
ครับ
อยากจะเจาะอีกสักนิดหนึ่งครับท่านค่ะว่าในเรื่องของการบินไทยเองจากช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฐานะทางการเงินไปอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ โอ้เอ่อเยอะ เปลี่ยนไปอย่าง หน้ามือเป็นหลังมือนะครับรายได้รายได้ปี
หลายตัวเลขเลยใช่
อืม
รายรายได้ผมปีปีหก
ไหมคะค่ะ
เจ็ดนะครับปีที่แล้วเนี่ยสิ้นปีหกเจ็ดเนี่ยเรามีได้รายได้รวมประมาณ
ครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับ
อืม
ถ้าเทียบกับ ปีก่อนโควิดคือปี หกสอง นะครับเรามีรายได้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้าน จะเห็นว่าห่างกันแค่ สองพัน
อืม
ค่ะ
แต่แต่ปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยสูงกว่าปีก่อนโควิดแล้วนะครับในขณะที่กำลังการผลิตหรือ production เราเนี่ยต่ำกว่า ปี สิบเก้า เนี่ย เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขชัดๆคือต่ำกว่า
อืม
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าความสามารถในการหารายได้ต่อหน่วยเนี่ยดีขึ้นมากนะครับ
อืม
ส่วนที่สองก็คือเรื่องเอ่อความสามารถในการทำกำไร
ครับ
ค่ะ
นะครับ เมื่อ สิ้นปีที่แล้วเหมือนกันนะครับเรามีกำไรจากการดำเนินงานเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
โอ้
อืม
สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
นะครับ อี บิท margin นะครับการกับสัดส่วนการทำทำกำไร ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าปี สิบเก้า ซึ่งปี สิบเก้า เนี่ย ขาดทุนติดลบ
อื
อี บิท margin margin ติดลบอยู่ประมาณ
ม
สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
การนี้กลับมาเป็นบวก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็ไปกลับก็ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ปลายปีที่แล้วเราก็มีการแปลงหนี้เป็นทุนไปประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านนะฮะ
ค่ะ
ก็ จาก นักลงทุน ในวงจำกัดจากพนักงานแล้วก็จาก เจ้าหนี้เดิมไอ้เจ้าผู้ถือหุ้นเดิม
ครับ
ด้วยนะครับ ซึ่งผลทำให้ตัวส่วนผู้ถือหุ้นที่ผมเรียนไปแล้วก็คือทำให้ Equity เนี่ยมาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทประมาณนะครับใน ไตรมาสหนึ่ง
จากไตรมาสหนึ่ง
ปีนี้ไตรมาสหนึ่งปีปีนี้ไตรมาสหนึ่งปีนี้ไตรมาสหนึ่งปีนี้ส่วนของ
ปีนี้ใช่ไหมคะอ่า
ไอ บี ดี นะครับ Interest Bearing Debt ต่อ Equity เนี่ยก็ ลดลงนะครับ เหลือ สองจุดสอง เท่านะครับก่อนโควิดเนี่ย สิบสองจุดห้า เท่า นะครับจาก สิบสองจุดห้า มาเหลือ สองจุดสอง
โหลงเยอะมาก
นับว่า นับว่านับว่าเยอะมากแล้วก็แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
มีเงินสดในมือนะครับณสิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
อืม
อืม
ครับเขาถามว่า หนึ่งแสนสองหมื่น นี่มันมากน้อยยังไงนะครับก็ใกล้เคียงกับ ไอ บี ดี คือ Interest Bearing Debt ใกล้เคียงกันนั่นแปลว่าถ้าเราเอาเงินสดในมือทั้งหมดเนี่ย ปิดกับ ไอ บี ดี เนี่ยคือเราหนี้เป็นศูนย์
อ
อืม
ที่ที่มีภาระดอกเบี้ยเป็นศูนย์ในไตรมาสหนึ่ง
ืม ครับ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือภาพใหญ่ๆกว้างๆว่าทำไม เราถึงมั่นใจในองค์กรว่ากลับมาแข็งแรงแข็งแกร่ง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยผมขอเสริมนิดนึง การ บริษัทที่เข้าฟื้นฟู
ครับ
เข้าแผนฟื้นฟูในในกฎหมายล้มละลายกลางเนี่ย จริงๆแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการเพิ่มทุน
ค่ะ
โดยผู้ถือหุ้น
อืม
หรือมีการ haircut นะครับ แผนการบินไทยก็จะแปลกนิดนึงเราไม่มีการ haircut เงินต้น
อืม
นะเรามีแต่การยืดออกไปขยายระยะเวลาการชำระหนี้ออกไป
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีการแปลงหนี้ของเจ้าหนี้มาเป็นทุนนะครับไม่มีการเพิ่มทุนจาก ผู้ถือหุ้นเดิม
อ
หลักื
ม
ไม่มีนะครับอันนี้ก็มีอันนี้คือมีความแตกต่างนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือกำไรมาจากการดำเนินงานจริง นะครับไม่ได้มาจากการขายทรัพย์สินนะครับไม่ได้มาจาก การลดพนักงานการลดพนักงานปรับโครงสร้างมีส่วนแหละนะครับ
อืม
แต่ไม่ได้มาจากการขายทรัพย์สินกำไรจากการดำเนินงานนี่ไม่เกี่ยวกับการขายทรัพย์สินนะครับ
อืม
ค่ะ ทีนี้พอดูตัวเลขทางการเงินที่บอกมาก็หลายตัวก็น่าสนใจทีนี้พูดถึงเรื่องของภาระหนี้สินนิดนึงได้ไหมคะว่าตอนนี้เราเหลือภาระหนี้สินเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ ครับถ้าเริ่มต้นนะตอนต้นแผนเนี่ยนะครับสี่ปีที่แล้วเนี่ยเจ้าหนี้
อืม
ยื่นขอรับชำระหนี้มาเนี่ยจำนวน ประมาณสี่แสนล้านบาทนะครับสี่แสนล้านบาทวันนั้นพอวางตัวเลขสี่แสนล้านก็บอกไปไม่ถูกเลย
อืม อืมเยอะไหมฮะ
นะครับจะจะจะแก้กันยังไงอะไรนะฮะ
ตกใจ ค่ะ
แต่เวลาผ่านไปก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ
อืม
กับเจ้าหนี้โดยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะครับมีคำสั่งท่านก็ต้องพิจารณาว่าเจ้าหนี้ที่มายื่นขอรับชำระหนี้เนี่ย
อืม
มีสิทธิ์รับชำระหนี้ตามแผนหรือไม่นะครับ
อืม
พิจารณาไปมาจนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็หนี้มาจบอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้าน
อืม
นะครับจากสี่แสนมาเหลือ
อืม
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันล้านนะครับ
แสนแปดอืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นเราก็มีการชำระหนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราจ่ายหนี้ไปแล้วเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ล้าน นะครับบวกกับการแปลงหนี้เป็นทุน
อืม
ค่ะ
นะอีกประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านห้าหมื่นสี่พัน
อืม
ล้านนะครับก็ทำให้จำนวนหนี้เนี่ยลดมาอยู่ที่
อืม
เก้าหมื่น สี่พัน ล้านนะครับให้โทษ เก้าหมื่นห้าพันล้านโทษ
ห้าพันล้าน
เก้าหมื่นห้าพัน ล้านครับ
อยู่ที่ราวๆ เก้าหมื่นห้าพัน ล้าน
เก้าหมื่นห้าพัน ล้านครับ
อืมอืมอันนั้นก็เป็นในเรื่องของภาระหนี้สินเนาะทีนี้เราพูดถึงตรงนั้นไปแล้วอยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าการเติบโตในอนาคต
ครับ ครับ
ท่านเอ่อมีมุมมองหรือว่ามีแผนอย่างไรคะที่จะเติบโตในอนาคตไปด้วยรวมถึงความสามารถในเรื่องของการแข่งขันหลังจากนี้เราจะชิง
ครับ
Market Share ได้อย่างไรบ้าง
ครับ ครับคือคือก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่ ทำแบบฟื้นฟูแล้วก็บริหารแผนมาเนี่ยโดยผู้บริหารแผนเนี่ย
ครับ
เราแก้ไขปัญหาภายในองค์กรส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่
อืม
ส่วนที่สิ่งแรกที่เราทำคือเรามีการบริหารจัดการเรื่องทรัพย์สินโดยเฉพาะเครื่องบิน
อืม
ซึ่งเป็นทรัพย์สินหลักนะครับเรามีการเจรจา สัญญาเช่า
อืม
ทั้งหมดทุกสัญญานะครับเครื่องบินประเภทไหนที่ ไม่มีประสิทธิภาพในการ ดำเนินกิจการเราก็ยกเลิกสัญญา
อืมไม่เก็บไว้เลยค่ะ
อืม
ไม่เก็บไว้นะครับ
อืม
เราจะเก็บเฉพาะเครื่องบินที่เป็น new generation มีประสิทธิภาพการดำเนินงาน
ครับ
ค่ะ
แล้วเครื่องบินเหล่านั้นก็มีเกณฑ์จากการเจรจาลดค่าเช่าด้วยค่าเช่าเนี่ยลดไปเฉลี่ยเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โห
อืม
จากก่อนฟื้นฟูนะครับอันนี้
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นต้นทุนหลักที่เราบริหารจัดการไปแล้ว ส่วนที่สองก็คือเรื่องโครงสร้างองค์กร
อืม ครับ
และประสิทธิภาพการจัดการองค์กร
อืม
นะครับ productivity ของพนักงาน จาก ตัวเลขที่เราทำมาเพื่อให้เห็นผลเนี่ย ปรากฏว่าจำนวนพนักงานหนึ่งคนเนี่ยสามารถจะผลิตกำลังผลิตได้ในในอดีตนะประมาณ สองจุดห้า เท่า สองจุดห้า เอ เอส เค หน่วยมานะ ปัจจุบันเนี้ยสักสิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ สาม เอ เอส เค ต่อพนักงาน
อืม
แปลว่าประสิทธิภาพดีขึ้นประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สองก็คือค่าใช้จ่ายพนักงาน ก่อนหน้านี้เราอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้การบิน
อืม
วันนี้เราตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำได้แล้วด้วยก็คือไม่เกิน สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือหลักๆของด้านต้นทุนนะครับ ส่วนของกลยุทธ์ทางด้านการขายครับซึ่งเป็นฝั่งรายได้เนี่ยก็คือเราปรับปรับกลยุทธ์เราไม่ได้ขาย
ครับ
ตั๋ว สำหรับผู้โดยสารเฉพาะผู้โดยสารที่บินเข้าออกประเทศไทย
ครับ
เรา ขยาย network ออกไปเพื่อจะรองรับผู้โดยสารที่เดินทางมาเชื่อมต่อที่ประเทศไทย
อืม
แล้วไปประเทศอื่น นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นการกระจายแหล่งที่มาของรายได้
ค่ะ
อืม
นะครับ ในกรณีของเกิดเหตุ ความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ย ประเทศหนึ่งมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ หรือแม้ประเทศ
อืม
ประเทศไทยมีปัญหาเศรษฐกิจ เราก็ยังสามารถจะมีแหล่งที่มาของรายได้ที่หลากหลาย
อืม
นะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการขายด้วยปัจจุบันเราก็ขายเขาเรียก
อืม
point to point ก็คือเข้ากรุงเทพ
ครับ
กลับไปต้นทาง นะฮะ อันนั้นเขาเรียก point to point ก็ยังขายอยู่แต่เราเพิ่มโอกาสการขาย
อืม
จากที่อื่นมาประเทศไทยแล้วไปอีกที่หนึ่ง
อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเปลี่ยนไป ค่อนข้างชัดเจน อีกส่วนหนึ่งคือมีการควบรวม
ครับ
กิจการระหว่างการบินไทยกับไทยสมาย
อ๋อ
นะถ้าจำได้
ค่ะ
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ควบไปแล้วจบไปแล้วนะใกล้จบแล้วบริษัทตอนนี้กำลังจะ
อ๋อ
ล้มเลิกเลิกกิจการ
ครับ
นะครับ มันอยู่ในขั้นตอนของกฎหมาย แต่จำนวนทรัพย์สินนะครับ บุคลากรมีการควบรวมจบสิ้นหมดแล้วนะครับ ปีกว่าที่ผ่านมาเราก็มีการประเมินผล การดำเนินงานของเครื่องบินฝูงเนี่ยที่เคยอยู่กับไทยสมายก็ปรากฏว่า กำไรนะครับ อดีตเนี่ย ขาดทุนมาโดยตลอด สิบ ปี เพราะฉะนั้นหลายๆส่วนที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นส่วนประกอบที่ทำให้เราสามารถจะกลับมาฟื้นฟูองค์กรได้ครับ
อืม
อัปเดตจำนวนเครื่องบินนิดนึงค่ะว่าตอนนี้รวมแล้วเรามีเท่าไหร่และแผนที่จะเพิ่มไปอะค่ะ
ครับ ครับครับ ณ สิ้นงวดไตรมาสหนึ่งนะครับ วันนี้มี เจ็ดสิบแปด ลำ เจ็ดสิบแปดลำ
อืม
เป็นลำตัวกว้าง ห้าสิบแปด ลำ
ครับ
ลำตัวแคบ ยี่สิบ ลำ ก่อนเข้าฟื้นฟูเรามี หนึ่งร้อยสาม ล
อืม
อืม
ำ นะครับ เห็นว่าจำนวนเครื่องบินเนี่ยลดลงมาก มันก็ไปสะท้อนกับเรื่องที่ผม เรียนไปตอนแรกว่ากำลังการผลิตมันลดลงไป
อืม
เหลือ ต่ำกว่าก่อนโควิดเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
นะครับ นี่คือสะท้อนจากจำนวนเครื่องบิน แล้วถ้าถามว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้ไหม
อืม
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด ลำ
อืม
ก็คงไม่ได้ พอ เจ็ดสิบแปด ลำปั๊บลงมา เรามาดูว่า market share สัดส่วนการตลาดที่เรา มีด้วยเครื่องบินไปเจ็ดสิบแปดลำเนี่ยเป็นเท่าไหร่ปรากฏว่าประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
สัดส่วนการตลาดเมื่อเทียบกับก่อนโควิดเนี่ยเราอยู่ที่
ค่ะ
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ทีนี้ก็ดู
เพราะนั้นเราก็ต้อง
อืม
ขยายฝูงบินครับ
ขยายไปอีกใช่ไหมคะ
อืมขยายฝูงบิน
ครับ ครับ
ต้องใช้เงินลงทุนอีกประมาณเท่าไหร่อะคะ
ขยายฝูงบินเนี่ยเรามีการดำเนินการไปแล้วทั้งก่อนหน้า
อืม
ระหว่างทางที่บริหารแผนมานะครับสามสี่
ค่ะ
ปีที่ผ่านมามีการจัดหาโดยการเช่าไปแล้วนะครับ ในอนาคตเรามีการตกลงกับผู้ผลิตเครื่องบินคือ Boeing เครื่องยนต์ก็คือ จี อี ไปแล้วว่าเราจะมีการจัดหาเครื่องบิน สี่สิบห้า ลำ Firm Order นะครับแล้วก็ สามสิบห้า ลำ Option ซึ่งเราสามารถจะใช้สิทธิ์ได้ในอนาคตนะครับที่แน่ๆวันนี้
อืม
สี่สิบห้า แน่ๆนะ
ค่ะ
อืม
ครับแต่แผนฝูงบินระยะยาวเรากำหนดไปแล้วว่าภายในปี สองพันสามสิบสาม
อืม
เราจะมีเครื่องบิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ
อืม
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 ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าอืม
หนึ่งร้อยห้าสิบลำ
ที่อยากจะให้ทิ้งท้ายถึงแผนในช่วงระยะ สามถึงห้า ปีของเรานี้หน่อยค่ะอยากเห็นการบินไทยในทิศทางไหนคะ
ครับ
อืมอยากจะรู้เหมือนกันฮะ
ก็ ครับก็มีท้ายผมว่าเราก็กลับมาดูตัวเองนะครับว่าก่อนก่อนที่เราจะไปข้างหน้าเรากลับมาดูตัวเองก่อนว่า เรามีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรนะครับ ผมเริ่มจากจุดอ่อนก่อน ก็ต้อง ตั้งคำถามตัวเองจุดอ่อนการบินไทยมีไหมนะครับผมก็ถามหลายๆคนทั้งพนักงานเองผู้บริหาร stakeholder สถาบันการเงินเองผมก็ถามนะครับ
ค่ะ
นึกออกยากนะ แทบจะไม่มีนะจุดอ่อนการบินไทยนะ
อืม
ส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยทุกสายบินเจอปัจจัยคล้ายๆกันหมด
ค่ะ
อืม
ที่แตกต่างคือปัจจัยภายใน
อืม
อื
นะครับผมพยายามจะชี้เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การบริหารจัดการภายในองค์กร
ม อืม อืม
นะครับถ้ามีการบริหารจัดการภายในที่ดีแล้วเนี่ย มันก็จะเดินไปข้างหน้าได้
อืม
นะครับ อยากเห็นการบินไทยเป็นยังไงก็อยากเห็นการบินไทยกลับไปเป็นสายบินแนวหน้าที่สามารถจะสร้างผลกำไรตอบแทนกับผู้ถือหุ้นได้
อืม อืม
เทียบเคียงกับอุตสาหกรรมหรือดีกว่าอุตสาหกรรมนะครับจะทำได้ยังไงก็คือสิ่งที่ผมพูดมาแล้วทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อืม
โดยใช้ประเทศไทยให้เป็นประโยชน์
อืม
อืม
นะครับประเทศไทยมี ความแข็งแกร่งมีข้อได้เปรียบประเทศอื่นเยอะแยะมากมาย
ครับ
อืม
ทั้งตัว as a จุดหมายปลายทาง
อืม
รวมทั้งเป็นจุดหมายปลายทางที่มาเปลี่ยนเครื่อง
อืม
โดยการเปลี่ยนเครื่องเนี่ยเขาเป็นฮับซึ่งสะท้อนตรงกับนโยบาย
อืม
ของรัฐบาลเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้คือการบินไทยต้องอยากจะเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้
อืม อืม อืม
นะครับ
ก็เรียกว่าฟังแล้วก็ดูแบบใจชื้นขึ้นมาเนอะว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
สายการบินแห่งชาติจะกลับมา
ครับ
return รอบนี้ทวงบัลลังก์น่านฟ้าได้แน่นอนถูกต้องไหมคะพี่บี
ใช่ค่ะก็รอติดตามทั้งในเรื่องของการกลับมาเทรดในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรก็
ครับครับ ครับ ครับ
อืม
เชื่อว่ามีแฟนคลับการบินไทยเยอะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชายมากๆนะคะที่มา
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วยฉายภาพการบินไทยให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรากลับมาฟังมุมมองของนักวิเคราะห์กันค่ะว่าเขาจะมีมุมมองต่อหุ้นการบินไทยและอุตสาหกรรมการบินอย่างไรบ้างค่ะ